ใบเตย สุธีวันโพสต์ภาพทำความสะอาดบ้านโดนแซะแรงเดี๋ยวก็ขายให้ผู้เสียหายต้องบอกว่าล่าสุดใบเตย สุธีวันได้โพสต์ภาพทำความสะอาดบ้านหลังโดนแซะแรงไม่ไว้หน้าทำให้สะอาดเดี๋ยวก็ขายให้ผู้เสียหายโดยใบเตย สุธีวันก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า Thank you professional house cleaner at thehousebutler.th เป็นบริษัททำความสะอาดบ้านแบรนด์ยุโรปที่ทำความสะอาดบ้านได้สะดวกหมดจดทุกซอกทุกมุมใครที่ซื้อบ้านใหม่หรือต้องการ Big Cleaning บ้านแม่ใบแนะนำเลยค่ะเป็นบริษัททำความสะอาดบ้านที่ได้มาตรฐานและคุณภาพจริงๆค่ะท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายอาทิรีบทำให้สะอาดนะครับเดี๋ยวจะขายให้ผู้เสียหายแล้วครับคนซื้อจะได้ดีใจได้บ้านสะอาดดีครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ